สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาพบกับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายนะครับ ผมมีรอบปกติแล้วก็ VIP นะครับสำหรับแนวทางที่ผมให้ไปนะครับผม ก็นะครับสำหรับในผลหวยในรอบเช้านะครับพี่ๆผลในรอบเช้า ผมให้เด่น6เด่น9ไปนะครับเด่น6เด่น9ไป ในรอบ VIP นะครับ299 กับ 05 นะครับ VIP วิ่งรุ่นที่ 9 มานะครับพี่ๆวิ่งรุ่นที่ 9 มาเข้าที่ 99 นะครับส่วน 05 ไม่มีนะครับ ส่วนรอบปกตินะครับ176 กับ 02 02 02 ไม่มีนะครับมาเข้าในตัวกลับ 6776 นะครับผมแต่ไม่ใช่ตัวที่ผมเจาะให้นะครับไม่รู้ว่ามีพี่ๆท่านใดได้เอาไปเสี่ยงโชคหรือเปล่านะครับ ส่วนรอบบ่ายนะครับ เด่น 4 เด่น 6 ไว้รุ่นที่ 4 นะครับ VIP นะครับ VIP ออก 302 กับ 02 นะครับโอ้โห 2 เดินดีมากนะครับพี่ๆสำหรับเมื่อวานนี้หุ้นนิเคอินะครับ ก็ไม่มีนะครับพี่หลุดไปนะครับ VIP นี่หลุดไปนะครับส่วนรอบปกตินะครับ891 กับ 87 นะครับอันนี้ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมเนาะเขียนผิดนะครับแล้ว เอา ปากกานะครับเนาะ เอาปากกาลบนะครับผมเนาะนะครับ ก็นะครับผม ก็สำหรับในรอบปกติออก 891 87 นะครับผมให้เด่น 4 เด่น 6 ไปอันนี้หลุดนะครับพี่ๆแต่ว่า 3 ตัวพี่ๆดู เกือบแตกนะครับอันนี้ 168 อันนี้ 891 นะครับก็คือ 6 กับหัวนะครับพี่ๆ6กับหัว นะครับ นะครับมันก็น่าเสียดายนะครับพี่ๆเน้นไปที่ 68 นะครับออก 87 นะครับผม ผิดอย่างละแต้มนะครับเนาะทั้ง3ตัวทั้ง2ตัวนะครับ ก็สรุปแล้วในรอบบ่ายนี้ก็หลุดนะครับได้แค่เสียวนะครับ ผมได้แค่เสียวนะครับส่วนในรอบเช้ามาใน1คู่นะครับ7667นะครับสำหรับแนวทาง หุ้นนิเคอินะครับก่อนไปรับชมนะครับพี่ๆก็ฝากคำเตือนไว้เช่นเคยนะครับเหมือนทุกครั้งนะครับตัวเลขทุกตัวนะครับผมได้มาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับนะครับผมในรอบเช้านะครับ ในรอบเช้านะครับ ผมให้เด่นไปที่นะครับ ในรอบเช้านะครับผมเดี๋ยวปากกาหาปากกาก่อนนะครับ ในรอบเช้าผมให้เด่นไปที่ 5 แล้วก็ 3 นะครับ สายวิ่งลูดนะครับผมให้ไปที่เลข3นะครับสำหรับใครที่ชอบลูดนะครับผม ส่วนเด่น5นะครับก็จะมี50นะครับ52นะครับ54แล้วก็58นะครับ ส่วนเด่น3นะครับก็จะมี30 32 34แล้วก็35นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับส่วนในตัวเจาะรอบเช้านะครับ ตัวเจาะรอบเช้า ผมให้ไปที่นะครับผม50นะครับ58 35แล้วก็30นะครับสลับตัวเจาะนะครับ50 30 58 35นะครับ ส่วน หลักร้อยนะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่เลข1นะครับผมก็จะเป็น นะครับ1 5 0นะครับ1 3 5นะครับนี่เลย ในรอบเช้านะครับส่วนในรอบบ่ายนะครับพี่ๆ ในรอบบ่ายผมให้เด่นไปที่7แล้วก็3นะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับผมฟันไปที่7นะครับเด่น7เด่น3ไม่รูดที่7นะครับจับคู่เด่น3นะครับพี่ๆก็จะมี30นะครับ34 36 39นะครับส่วนเด่น7ก็จะมี71 74 73แล้วก็79นะครับผม ส่วนตัวที่จะเน้นให้นะครับต่อไปนี้นะครับ30,000 34นะครับ39นะครับผม 71 73นะครับพี่ๆ34 39 71 73นะครับผม ส่วนนะครับตัวเจาะ ไม่ใช่3ตัวเนาะครับเนาะ3ตัวหลักร้อยนะครับตัวเจาะไปแล้วเนาะ34 39 71 73นะครับ หลักร้อยนะครับ3ตัวผมให้ไปที่เลข1เช่นเคยนะครับก็จะมี1 3 9นะครับ1 7 1นะครับผมก็เลขหามนะครับเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆถ้าใคร ได้ดูตอน ไลฟ์สดผลหวยหุ้นนิเคอิรอบบ่ายนะครับผมแบบ เสียดายแทนพี่ๆเพื่อนๆมากๆนะครับเพราะว่าตอนในนาทีประมาณว่า บ่าย 3 โมงตรงนะครับก็คือเลขของเรานี่มาหมดเลยนะครับ มาหมดเลยนะครับพี่ๆก็ จะเป็นทั้ง14แล้วก็64นะครับอันนี้ ในเวลาบ่ายโมงตรงนะครับพอบ่ายโมงใกล้ๆจะ1นาทีพี่ๆเขาดีดไปอีกรอบเป็น66กับ44ก็ยังมาของเรานะครับถ้าวิ่งรูดนะครับก็ยังมาของเราอยู่นะครับ พอผลสุดท้ายดีดไปดีดมานะครับผมผลที่ออกอะไร891กับ87นะครับไปซะงั้นนะครับผมเราเสียดายจริงๆนะครับพี่ๆก็วันนี้นะครับแอดก็ ฝากไว้เป็นกำลังใจเช่นเคยนะครับลองพิจารณาดูนะครับ รู้สึกว่าจะเข้ามาในรอบเช้า2วันแล้วนะครับ วันจันทร์น่าจะเข้าไปที่0990นะครับตัวเน้น นะครับผมวันที่เมื่อวานนี้นะครับ วันที่16นะครับก็ในรอบบ่ายก็มาได้แค่เสียวนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือว่า ก็อย่างที่ผมบอกว่ามัน เหมือนว่าช่วงใกล้ๆจะหมดเวลานะครับแนวทางนี้มาตรงเราเป๊ะเลยนะครับพี่ๆพอเวลาดีดไปแค่นั้นแหละดีดไปตามเลยนะครับผมเนาะนะครับก็ ขอบคุณกำลังใจที่พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเนาะหวังว่านะครับวันนี้นะครับวันนี้วันพุธนะครับจะมาทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับพี่ๆเนาะขอให้มาตรงๆเน้นๆเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ